สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวตัวปืนนะก็จะรีวิวให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเอามาตอนนี้เอามาที่เห็นอยู่ก็มีอยู่4ตัวมีตัวแรกก็คือตัว C6 C6 มาดูกล่องเลย กล่องมันแบบนี้ นะนี่คือ C6 กล่องเป็นกล่องสีกล่องกระดาษนะสกินสีขาวดำ นะสกินสีขาวดำเขียนว่า C6 เอกลักษณ์ของ C6 นี้ก็คือตัว magazine เนี่ยจะยื่นออกมา ใหญ่เลยและ magazine หนักด้วย ตัวปืนก็ตัวปืนหนัก นะ ข้างหลังก็มีสกรีนวิธีการใช้นะ การใส่ magazine การถอด magazine แล้วก็วิธียิง ตรงนี้เขียนว่า cal 6 mm มันก็คือ ขนาดของลูกปืนที่ใช้นะเป็นเม็ดพลาสติกก็ได้หรือลูกบีบีกันก็ได้ขนาด 6 มิลมีคนชอบถามว่าใช้เป็นลูกแก้วหรือลูกเหล็กได้ไหมถ้าเป็นลูกเหล็กเนี่ยน้ำหนักมันจะหนักมากเกินไปขนาดมันได้ก็จริงแต่มันจะตกล่องถ้าตกล่องบ่อยๆเนี่ยปืนก็พังนะต้องซ่อมแงะบ่อยๆแม่งก็พังดังนั้นควรจะใช้ลูกปืนที่เป็นเม็ดพลาสติกหรือไม่ก็เป็นลูกบีบีกันขนาดกับน้ำหนักมันจะกำลังดี เปิดมาดูข้างในนะแบบเร็วๆ เปิดมาข้างในก็จะเห็นเป็นอันนี้หล่น นี่คือลูกปืนนะที่เขาแถมมาเป็น จำนวน10หรือ15เมตรเนี่ย10ถึง15เมตรนี่แหละนะ มาดูปืนกัน นะอันนี้คือลักษณะปืนนะ เป็นปืน airsoft gun นะก็คือเป็นปืนชักยิงนะไม่ได้ใช้แก๊สนะ ตรงหัวปืนตรงนี้เนี่ยเป็นเหล็ก นะซึ่งเป็นเหล็กทำหลอกนะเรารู้อยู่แล้วเกือบทุกรุ่นนะ ตรงนี้เป็นเหล็กทำหลอกเปิดมา ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกพลาสติก เห็นไหมตรงนี้เป็นเหล็ก ตรงนี้เป็นเหล็กนะ เดี๋ยวคอยดู ทรงปืนสวยดีนะเอกลักษณ์ของมันก็คือตรงไกตรงนี้มีลักษณะเฉพาะก็คือเป็นร่องๆตรงนี้ซึ่งเท่นะ มันเท่เลยทีเดียวประกับปืนตรงนี้เป็นพลาสติกนะทำสีแล้วก็ทำให้มันเป็นลายขรุขระ นะจับดูก็จะขรุขระเลย ช่องใส่ magazine นะข้างในเนี้ยหนักทีเดียวแหละนะ หนักทีเดียวปืนเนี่ยหนักทีเดียว นะ มีอะไรนกสับทำหลอกนะ ตรงนี้ก็เป็น เหล็กทั้งหมดนะ ดูรูปทรงมัน ให้ดูกันชัดๆ โอเคเดี๋ยวชักยิงให้ดู อันนี้คือเสียงนะ เสียงออกทุ้มๆหน่อย น้ำหนักในการชักก็ หนักอยู่นะหนักเอาเรื่องอยู่ คือสปริงเนี่ยเป็นสปริงตัวใหญ่เลยก็คือสปริงแข็งนั่นเองยิงลูกก็จะแรงนะ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะตรงประกับบอกไปยังวะ ตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้มีความฝืดหน่อยๆนะให้เหมาะกันจับ ไม่ถึงกับเจ็บนะ ไม่ถึงกับเจ็บจับสบายเลย มีอะไรอีกเดี๋ยวลองใส่ให้ดู ลืม magazine อ่ะ magazine เอกลักษณ์ของรุ่นนี้อีกเหมือนกันก็คือ magazine เนี่ยตัว magazine ตรงเนี้ยตรงฐานมันจะใหญ่ magazine ฐานใหญ่ สปริงดันก็ปกตินะดันลื่นอยู่นะ สปริงไม่นั่น เห็นไหมความดันลื่นอยู่ ใส่ก็ใส่ลูกตรงนี้บรรจุลูก วันนี้ไม่ขอยิงให้ดูนะเดี๋ยวตอน จะทำคลิปยิงแยกทีแล้วกันเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูทรงมันตอนใส่เสร็จแล้ว นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เอกลักษณ์เลย magazine นี่ก็หนักด้วยนี่กดตรงนี้กดตรงนี้เพื่อ magazine ออก กดปุ๊บ เนี่ยหนักอยู่ ประมาณนึงอะน้ำหนักมันคือมันไม่ได้เบาโอเคไหมพอใส่ปุ๊บมันก็ยิ่งไอ้นี่ก็หนักอันนี้ก็พอสมควรพอใส่ปุ๊บ คือน้ำหนักได้เลย น้ำหนักแม่งคือปืนจริงเลยนี่เองอะนะ เดี๋ยวชักยิงให้ดู เสียงยิงก็แน่นๆอยู่นะเสียงมาใหม่ เสียงยิงก็แน่นอยู่นะเป็นปืนพลาสติกที่สปริงแข็ง เสียงยิงก็แน่นถอดแล้วนะ รีวิวแค่นี้แหละสั้นๆ อ่ะย้ำอีกที สำหรับเมื่อกี้คือรุ่น C6 เมื่อกี้บอกว่า C6 หรือ C9 วะ อันนี้คือ C6 นะย้ำอีกทีนะอันนี้คือ C6 บอกผิดไปหรือเปล่าไม่รู้ตอนแรก C6